สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายเนียนพากินวันนี้ยายเนียนพามาเที่ยวทะเล กินหอยย่างกันเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ เพื่อนๆ นี่ หอยจอบจ้า
เดี๋ยวต้องล้างไทยก่อน
เอ็นใหญ่ๆ ลูกชายอันนี้ลูกชาย น้องอเล็ก ยายเนียน
ยายเนียนพากิน
ยายเนียนพากิน น้ำทะเลเพื่อนๆดูน้ำทะเล น้ำทะเลจ้า น้ำทะเล ฝนตก ฝนตกอ่อยๆ เนี่ยฝนตกอยู่นะจ้าเพื่อนๆ เอาหอยกินกัน
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวที่
ส่งแล้วหนึ่งตัว
เอาน้ำจิ้มมาจิ้ม
ไปเติมน้ำจิ้มหน่อย
น้ำทะเลน้ำทะเลเพื่อน หอย เรือโยกนะเพื่อนโอ้โห เรือโยกไปโยกมานะเพื่อน น้องเล็กน้องเล็กเอ็นหอยเมื่อกี้อยู่ไหนลูกเอาเป็นตัวตัวมีไม้เสียบไหมจ๊ะ
ไม่มีจ้า
แล้วเอาวางก็ได้ปะกินกันกินกัน กินกันเพื่อนๆ นี่เอ็นหอยจอบเพื่อนๆอุ้ย ร้อนค่ะเพื่อนๆน้องเล็กไม่มีไม้หนีบเหรอครับ
มี
เอามาให้ยายมา
ไม้หนีบมันเหรอ
ไม้หนีบนี่เอานี่เพื่อนๆโอ้ฝนก็ตกนะเพื่อนๆนะ
ไม้หนีบมันเหรอ
โอ้ยนี่เพื่อนๆเอ็นนี่คือเอ็นข้างในมันนะเพื่อนๆ เนี่ยอร่อยมากอร่อย
แล้วหนึ่งโต
มากเพื่อนอร่อยมาก
จุกแล้วหนึ่งโต
กินเลยกิน
ยังไม่สุก
โอเคนะใส่กัน
กินเลยกินเลย กินให้ท่านผู้ชมดูว่าอร่อย มีดอยู่ไหนลูกมีดอยู่ไหนมีมีดไหม
มีด
นี่ไงนี่นี่ใส่ น้ำมะนาว เพื่อนๆทุลักทุเลหน่อยนะมันอยู่ในเรือ <laughs> แต่สนุกเพื่อนชอบ น้ำมะนาว น้ำมะนาว
ใครมาใส่วาซาบิอะไร
นี่ น้ำมะนาวเพื่อนๆลูกชายนะลูกชาย แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเพื่อนๆ นี่กำลังเดือดเลยเพื่อนๆเห็นไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่นะใกล้ๆนี่เพื่อนๆดูนี่ เพื่อนดู นี่เพื่อนๆเนี่ย ดูเอ็นนี่ เอ็นใหญ่มากเพื่อนๆ เรือมันโคลงเคงนะเพื่อนๆนะ นี่กินได้แล้วเนี่ยนี่เพื่อนๆ เพื่อนๆนี่ หวาน หวานมาก อร่อยมากเพื่อนๆ เยอะมาก
อ้อ
อร่อย อร่อย อันนี้วาซาบิ
ไปวางที่อื่น ถือว่านั้น
สวัสดีครับ ออกกล้องนะทั่วโลกนะ
หัวทิ่ม
จานไปไหน
ทั่วโลกนะ อร่อยมากเพื่อนเอ็นหอยจอบ วันนี้พามากินที่ทะเลเลยนะเพื่อนๆดูน้ำทะเล ดูฝนตกฝนเห็นไหม ฝน นี่ ลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะได้อะไรนะเพื่อนๆนะ ลุ้นกันลุ้นกัน
ไม่เหลือพี่
น้องเล็กน้องเล็กกินโชว์เร็ว เล็ก
มาว่าอย่าไปรับ
มาเปล่าพี่เดี๋ยวไปรับ อเล็ก
อะไร ขอยายแล้วไม่เกี่ยว
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ไปคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เร็วเนี่ยอเล็กอะชิ้นใหญ่ให้หนูเลย อร่อยมาก เอากินให้เขาดูดิ
นานแล้วแม่
เร็วกินให้เขาดูเร็วฝนกำลังมาเลย
ครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยออกมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
จุ่มจุ่มจุ่ม
ฝนตกเลย
หอยดิบนะ
กินเลยอร่อย
ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย
อร่อยมากเพื่อนๆหวาน
7 ตัว
หวานหวาน
เนี่ยอยู่ในตู้
อ่ะให้หลานอ่ะเสียละให้หลานมา มาเร็ว
กินเลย
เร็ว เร็ว
แกไหม
น้องแม็กน้องแม็กอันนี้ลูกชาย
โอ้โห โอเคโอเคแม่
ลูกชายยายเนียน ลูกชายยายเนียน เป็นกัปตันเรือลำนี้นะ
โอ้ มา มืดรอบที่ทานเลย
อ้าว หลานกินไปแล้วนี่เอ๊ะบอกไม่กินหันมาตับกล้องทีเดียวหายไปเลยค่ะ
โอเคครับผม
อร่อย อุ้ย
กินเนื้อมันไม่ได้เหรอ
กินติกินเลยนี่นี่
ได้ กินได้
ขมนะ
นี่เพื่อนๆดูใกล้ๆเลย
ขนาดไหน
นี่เพื่อนๆ
อืม
เพื่อนดูนี่
เนื้อ
นี่นี่เพื่อนดู
นั่นไหนอันนั้นย่างแล้ว
นี่ มันอยู่ในตัวนี่นะเพื่อนๆดู นี่เพื่อนๆดู
ย่างอีกหน่อย
นี่
ไม่แห้งเลย
นี่เพื่อนๆนี่นะนี่นี่ในเนี้ย เอ็นใหญ่มากนี่เอ็นจะอยู่ในนี้นะเพื่อนๆว้ายเพื่อนๆตกไปน้ำทะเลแล้ว
ว้าย ย่างใหม่เลยใส่เข้าไปในฝา
<laughs> นี่ เนี่ย เนี่ยใหญ่มากเพื่อนๆเห็นไหม
ใส่กลับเข้าไปในฝา
เอาออกได้เลย
โยนฝาทิ้ง
ไว้ปูเฉฉวนอยู่ เนี่ย
ปูอะไร เนื้ออย่าทิ้งนะ
นี่เพื่อนๆเนี่ยนี่เพื่อนๆดู
ไม่ต้องทิ้ง
เนื้อมันเอ็นมันใหญ่มาก โอ้โหโอ้เพื่อนๆขอโทษโอ้เพื่อนๆเพื่อนๆดู ชิวๆชายทะเล
เล่หมอ
วันนี้เรามากินที่ชายทะเลเพื่อนๆโอ้เอ้ยไม่ใช่กลางทะเลกลางทะเล
ไม่ได้ใช้ทะเล กลางทะเล
<laughs> หลานเซลกลางทะเลจ้า ใครสนใจมาเรือเราได้นะมาพักผ่อน 0819828716 เพื่อนๆ เดี๋ยวโควิดหายแล้วมาได้เยอะๆเลยนะช่วงนี้เขาจำกัดคนอยู่มาได้แค่5-6 คนเองจ้า เดี๋ยวพอโควิดหายแล้ว เรือเรานั่งได้10 กว่าคนจ้ะ ติดต่อได้ติดต่อได้ โควิดหาย เห็นนะเนี่ยหอยจอบเพื่อนๆ เนี่ย
แป๊บเลยครับ ใส่ก้านเลย
เพื่อนอร่อย หวานมาก อร่อย
ไม่ได้สวยอ่ะ
มีปลาด้วยย่างปลากินในเรือก็ได้นะ
ล้างยัง
ล้างแล้ว
เอาขี้ดินมันออกยังเขย่ายังอย่างเงี้ย
ต้องจับด้วยเหรอ
เพื่อน เดี๋ยวย่างปลากินด้วยเพื่อนๆย่างปลากินกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเวลาให้ก่อน
นี่เพื่อนย่างปลากินกัน วางข้างๆได้ไหม
ใส่กระมังไว้ก่อน
ได้สุกเลยข้าง
สุกหรออุ้ยมันไม่สุกหรอกสุกยาก
ๆนานหน่อยลูก เดี๋ยวคลิปอันต่อไปนะทีนี้เรากินหอยก่อนนะเพื่อนๆ ฝนตกนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆฝนตกโอเคสวัสดีจ้า